เมื่อเหยื่อลงมานะครับ มันจะค่อยๆลงมานะครับปุ๊บ แล้วแตะอยู่แค่นี้ นะครับ นี่จังหวะหนึ่งนะครับ นี่ครับตอกลงไปครับ สับเลยครับ นี่ครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้โอ้แดดร้อนดีจังเลยนะครับ วันนี้แดดดีครับ แดดดี คงไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักตกปลาทุกๆคน ยิ่งแดดดีนะครับ ก็ปลาก็ยิ่งเข้านะครับ ยิ่งเข้า แต่ถ้าครึ้มเมื่อไหร่ปัญหาทุกทีปลาไม่ยอมลงนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การตก balance แตะนะครับ การตก balance แตะ การตกชิงหลิวนะครับ ตกแบบในลักษณะ balance แตะนะครับ เริ่มตั้งแต่ ลักษณะการตั้งทุ่นเลยนะครับ แล้วก็การขึ้นสายนะครับ ขึ้นสายตั้งทุ่น แล้วก็เกี่ยวกับการจีบเหยื่อ ทิ้งท้ายที่สำคัญคือมีอาการ การกินของ balance แตะมาให้ได้รับชมกันด้วย แล้วก็สุดท้ายก็จะบอกทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับการ ตกแบบ balance แตะนะครับ ข้อดีมีเยอะครับ balance แตะ ข้อเสียก็มีแต่มีน้อยครับ นิยมใช้กันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ เทคนิคนะครับในการตั้งนะครับ ตั้งตกแบบ balance แตะกันนะครับ โอเคครับ ครับมาถึงตอนขั้นตอนของการ ประกอบชุดก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ทำในห้องให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาด้นสดกันหน้าบ่อเลยนะครับ มาดูตั้งแต่เริ่มการใส่ stopper เลยนะครับ การขึ้นสายผมจะไม่พูดละหลายๆคนอาจจะขึ้นสายได้การเป็นละ แล้วก็ระดับนาๆที่เป็นเซียนๆแล้วก็ขอแค่มารับชมนะครับ สามารถที่ชมได้นะครับ การขึ้นสายนะขึ้นสายมัดสายเสร็จเรียบร้อย มาถึงขั้นตอนการใส่ stopper นะครับ การใส่ stopper นะครับ ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนจะใส่ 2 เม็ด นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนอันนี้ ขาทุ่นนะเห็นนะครับ ทุ่น ด้านบนนะครับ ด้านบนจะใส่ stopper 2ตัวนะครับ ใส่ stopper 2ตัว หรือ ท่านใดจะใส่ stopper 3ตัวก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบตกนะครับ ตกสายยาวตกลอยนะครับ ก็สามารถพลิกแพลงดัดแปลงไปได้นะครับ แต่ถ้าตกสั้นๆ คันสั้นระยะ 21 2 18 27 นะครับ ก็ใส่เพียงแค่ ด้านบน 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งตัวแรกเนี่ยจะเป็นลายระดับน้ำนะครับ ระหว่างตะกั่วถึง ทุ่นนะครับ ตัวแรกนะครับ ความสำคัญของมัน ตัวที่2จะเป็นลายเอาไว้สำหรับ เหยื่อลอยนะครับ ระดับ ตะกั่วลอยจากพื้นนะครับ เราจะลูดล็อกลงมานะครับ ล็อกคาเอาไว้ ในช่วงที่เหยื่อลอยสูงขึ้นพ้นจากพื้นนะครับ หรือตะกั่วลอยนั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกทุ่นกับตะกั่วนะครับ คือระดับน้ำต่อมาตัวที่2นะครับ เหยื่อลอยนะครับ ระดับ ที่ ลูกหมุนนะครับ ด้านล่างเนี่ยลอยนะครับ นี่นะครับ ต่อมาตัวที่3ตัวด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างที่ถัดจากทุ่นลงมาเนี่ยนะครับ เราเอาไว้ล็อกสำหรับ การ ล็อกเพื่อ กันไม่ให้สายนั้นนะครับ ไหลลงไปมากจนเกินไปจึงทำให้อาการทุ่นมันส่ายกว่าอาการทุ่นจะเซตตัวนั้นนะครับ จะใช้ระยะเวลานานนะครับ โอเคนะครับ ใส่ stopper 3 อัน นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่จะพลิกแพลงสำหรับตกลอย เลยก็ใส่ด้านบน2อัน 3 อันเลยนะครับ เพื่อความ ชัวร์กัน ลายมันลื่นนะครับ การลายมันขยับเขยื้อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาตัวหมุนนะครับ ลูกหมุนก็เป็นลูกหมุนตัวเล็กนะครับ และตะกั่วควรที่จะชั่งตะกั่วไว้นะครับ ถ้าเกิดใครมียางลบนะครับยางลบที่จะเอาไว้ทำการตั้งทุ่นก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้เป็น ลูกหมุนตัวเล็กแล้วก็ตะกั่วนะครับ ตะกั่วควรจะพันเริ่มแรกในการ หาระดับน้ำควรที่จะ พันตะกั่วให้เยอะไว้ก่อนนะครับ ให้หนักกว่าทุ่นนะครับ ต่อมาก็สายหน้านะครับ ผมจะมัดอยู่ประมาณ8เซนนะครับ สายหน้าของผมนะครับ ตัวเบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นกามาเบอร์2นะครับ กามาจีนุเบอร์2ตุดแบนโอเค เดี๋ยวเรามาหา วิธีการ ตั้งระดับน้ำก่อนนะครับ ทุ่น กับ ระดับน้ำเดี๋ยวเรามาตั้งระดับน้ำกันก่อนนะครับ โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการตั้งทุ่นโดยการหาระดับน้ำนะครับ ระหว่างลูกหมุนนะครับ จนถึงตัวทุ่นนะครับ เราจะทำการทอยนะครับ ลักษณะนี้นะครับที่ผมทอยไปนะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรายังไม่เห็นห่างทุ่นนะครับ เรายังไม่รู้เลยว่า ความลึกมันแน่นอนไหม ตอนนี้เห็นเลือนลางอยู่นะครับ เห็นลักษณะทุ่นยังเลือนลางอยู่นะครับถ้ายังไม่ได้นะครับ เราก็จะทำการปรับแก้นะครับ ปรับแก้ใหม่ โดยการ รูด stopper ขึ้นนะครับ รูด stopper ขึ้นแล้วก็นำ ชุดสายของเราเนี่ยนะครับ ทอย กลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งยังจุดเดิมนะครับ ย้ำนะครับ ขอให้เป็นจุดเดิมที่เราทำการทอยเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราแก้ไขโดยการลูด stopper ขึ้นหรือลงแล้วนะครับ ก็ทำการทอยไปอีกหนึ่งครั้งยังจุดเดิมนะครับ ครั้งนี้นะครับผมได้ทอยออกไปแล้วก็ ระยะอาการทุ่นนะครับ มันทำให้เห็นได้ว่านะครับ หางทุ่นนั้นโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่ง สามารถทราบได้แล้วว่า ระยะทุ่นจากพื้นเนี่ยนะครับลงไปหาพื้นเนี่ยครับทุ่นลงไปหาพื้นมันอยู่ระยะประมาณกี่ข้อสีนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองนะครับในการตก balance ของผมผมจะตั้งระดับพื้นมาถึงทุ่นเนี่ยอันดับแรกผมจะตั้งเพียงแค่1ข้อสีนะครับ เดี๋ยวจะทำการทอยใหม่โดยการลด stopper ลงนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทำการปรับแก้โดยการลด stopper ลงแล้วนะครับ ก็ผมได้ทำการทอยมาอีกหนึ่งครั้ง นาๆทุกท่านจะเห็นเลยว่า อาการทุ่นนั้นนะครับ ลดลงมาจากเมื่อสักครู่ 2 ข้อสี มันก็จะลดลงมาเหลือเพียงแค่ 1 ข้อสีนะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมเองผมจะใช้เพียงแค่ 1 ข้อสีนะครับ ระดับ ตะกั่วหรือลูกหมุนเนี่ยขึ้นมาถึงทุ่นเนี่ยนะครับ อาการที่หางทุ่นจะแสดงเนี่ยผมจะใช้เพียงแค่ 1 ข้อสี บางท่านอาจจะใช้ 3 ข้อสีหรือ 2 ข้อสีครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ต่อมาเราจะมาหาลายการลอยของ ลูกหมุนนะครับกับ ทุ่นนะครับ โดยการใช้ การลูด stopper ลงนะครับ แล้วก็การตัดตะกั่วนะครับ ผมลูด stopper ตัวที่ 2 ลงตามระยะการใช้สายหน้าของผมนะครับ สายหน้าของผมยาวประมาณ 8 เซนผมจะลูด stopper ตัวที่2นะครับด้านบนลงมานะครับ4เซนถึง5เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ แต่จะไม่น้อยกว่า 4 เซนแน่นอนผมจะลูด stopper ลงมานะครับนานาก็ลองทำดูนะครับลูด stopper ลงแล้วก็ทำการตัดตะกั่ว การตัดตะกั่วก็ค่อยๆ ตัดทีละนิดนะครับ จนกว่าทุ่นจะโผล่นะครับ จนกว่าทุ่นจะโผล่มาประมาณ 6 ข้อสี เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตัดตะกั่วครับ
โอเคครับทุกท่านก็ ตอนนี้นะครับผมได้ระดับน้ำของผมแล้วนะครับ1ข้อสีนะครับ ความลึกของผมนะครับ1ข้อสีที่ผมตั้งขึ้นไป ต่อไปเราจะมาตัดนะเล็มตะกั่วนะครับ เพื่อให้ ทุ่นนั้นได้ยกตัวขึ้นนะครับ ผมจะให้ยกขึ้นประมาณ นับจาก พื้นด้านล่างนะครับนับจากพื้นด้านล่างขึ้นมาประมาณ6ข้อสีนะครับ ประมาณ6ข้อสีเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล็มตะกั่วนะครับ ค่อยๆเล็มตะกั่วก่อน เล็มออกทีละน้อยนะครับ ค่อยๆเล็มแล้วทอยนะครับ เล็มแล้วทอยเหยื่อออกไป เล็มแล้วทอยชุดสายของเราออกไปนะครับ จะใช้เวลาหน่อยนะครับ
ในการตั้ง balance เมื่อทำการตัดตะกั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการทอยไปยังจุดเดิมครับนานาหลังจากนั้นนะครับรอให้ทุ่นนั้นทำการเซตตัวนะครับแน่นอนที่สุดก็คือเมื่อ ตะกั่วนั้นนะครับถูกตัดทอนออกไปตะกั่วนั้นก็จะเบาจึงส่งผลให้ทุ่นนั้นสามารถดัน ผลักให้ตะกั่วนั้นลอยขึ้นอาการก็จะเห็นอย่างณตอนนี้นะครับตอนนี้ ทุ่นนะครับได้ลอยขึ้นมาเป็น2ข้อนะครับ เพิ่มจากเดิมนะครับ1ข้อสีเพิ่มมาอีก1ข้อสีเป็น2ข้อสีแล้วครับ
โอเคเมื่อกี้นะครับได้ขึ้นมา2ข้อละต่อมาเดี๋ยวผมจะเล็มออกไปอีกนะครับเล็มเท่ากันนะครับเล็มเท่ากับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เล็มเท่ากับเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ทอยเหยื่อออกไปแล้วก็ทอยชุดสายของเราออกไปใหม่นะครับ
เมื่อเราตัดตะกั่วเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทอยไปยังที่จุดเดิมนะครับแล้วก็รอให้ทุ่นเซตตัวเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้นะครับอาการของทุ่นนะครับได้พ้นขึ้นมานะครับตะกั่วได้ลอยขึ้นมาส่งผลให้ทุ่นนั้นนะครับแสดงอาการเป็น3ข้อสีเกือบ4ข้อสีแล้วนะครับตอนนี้แต่ยังไม่ได้นะครับตามต้องการ6ข้อสีเดี๋ยวทำแบบเดิมครับ ตัดตะกั่วแล้วทอยไปยังจุดเดิมเช็คอาการทุ่นส่วน stopper ตัวที่2เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับนะ
โอเคครับก็ต้องพยายามเล็มไปเรื่อยต้องใจเย็นนะครับการตั้งทุ่นครั้งแรกจะให้ดีนะครับตั้งมาแต่บ้านเลยนะครับตั้งมาแต่บ้านเลยเชื่อผมนะครับอันนี้ผมมาทำให้ได้รับชมกันปุ๊บออกมานะครับเท่าเดิมผมคิดว่ารอบนี้น่าจะได้6ข้อสีนะครับหรือ3ข้อสีส้มนะครับเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะทอยแล้วก็ดูว่าลักษณะ ทุ่นที่มันยกขึ้นนะครับส่งผลกับตะกั่วเนี่ยขึ้นมา6ข้อสีไหม3ข้อสีส้มไหมนะครับ
โอเคครับเมื่อเราปรับแก้เรียบร้อยแล้วเราก็ทอย เจ้าชุดสายของเราลงไปเหมือนเดิมแล้วเช็คอาการของทุ่นว่าเป็นไปตามที่เราต้องการไหมนะครับก็คือ3ข้อสีหรือ6ข้อสีตามที่ผมต้องการไหมนะครับถ้าเป็นตามต้องการอย่างที่ผมต้องการเอาไว้และเป็นความต้องการอย่างที่นานาต้องการเอาไว้นะครับก็นี่ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการจีบเหยื่อการจีบเหยื่อทอยเหยื่อควรจะเป็นเม็ดขนาดเดียวกันตลอดนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเม็ดใหญ่บ้างเล็กบ้างเม็ดเหยื่อนั้นจะต้องสม่ำเสมอทุกๆครั้งในการทอยและการทอยทุกๆครั้งนั้นจะต้องลงในยังจุดเดิมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการจีบเหยื่อ การอธิบายการจีบเหยื่อเลยครับ
เมื่อเราจีบเหยื่อนะครับเมื่อเหยื่อนะครับกับชุดสายเนี่ยเมื่อเหยื่อลงมานะครับ มันจะไม่ลงมาแล้วนอนทั้งตะกั่วเลยนะครับจะไม่นอนทั้งตะกั่วแบบนี้ จะไม่มานอนแบบนี้เหมือนไม้ตายนะครับ จะไม่นอนแบบนี้นะครับ balance แตะนะครับ มันจะไม่นอนแบบนี้ เมื่อเหยื่อลงมานะครับ มันจะค่อยๆลงมานะครับปุ๊บ แล้วแตะอยู่แค่นี้ นะครับ แตะอยู่แค่นี้ นะครับ ชุด ตะกั่วเนี่ยลูกหมุนเนี่ยนะครับ มันก็จะลอยอยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราเซต ชุดตะกั่วกับทุ่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำหนักของ ตะกั่วเนี่ยนะครับไม่สามารถทำอะไรทุ่นได้เลย ทุ่นก็จะ นิ่งอยู่ในลักษณะหางตามนั้นนะครับ ที่ 3 ข้อสีส้มนะครับ หรือ 6 ข้อสีนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วเหยื่อก็จะกองอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งจะส่งผลกับอะไร ส่งผลกับ ทุ่นนะครับ ถ้าเหยื่อแตะแบบนี้นะครับ เมื่อเหยื่อแตะแบบนี้จะส่งผลกับทุ่นมากนะครับ เมื่อปลานะครับเข้ามากินเหยื่อนะครับ ทุ่นจะขยับ เพราะว่า สายเราไม่ตายนะครับ สายเราไม่ได้ตายนอนกองอยู่กับพื้นใช่ไหมครับ ไม่ได้ ตายนอนกองอยู่กับพื้นแบบนี้ นะครับ อันเนี้ยถ้าปลามากินเหยื่อเนี่ยนะครับ แบบไม้ตายเนี่ย ปลาอาการของทุ่นเนี่ย กับตะกั่วเนี่ยจะไม่ส่งผลเลยนะครับเพราะเหยื่อปลาเล่นเหยื่ออยู่นะครับ แต่ balance แตะนะครับ balance แตะเมื่อ เหยื่อแตะอยู่แบบนี้นะครับ แตะอยู่แบบนี้ นะครับ แค่ปลามาสะกิดเหยื่อ หรือแค่ปลามาเซียหรือปลามาสีเหยื่อนะครับ อาการของทุ่นส่งทันทีเห็นไหมครับ เนี่ยแค่ผมขยับแค่นี้สายมันก็จะแกว่งตะกั่วมันก็จะโยกไปมาเนี่ยนะครับ อาการทุ่นจะดีมากจะออกดีมากดีกว่าการตกแบบไม่ตายนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้น นะครับ หลังจากที่เราตั้ง ระดับน้ำได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเลือกระดับน้ำ ระหว่าง ตะกั่วที่จะลอยยกขึ้นนะครับ ที่ใช้ stopper ตัวล่างเนี่ยตัวด้านบนตัวที่2ล็อกเอาไว้เนี่ย ตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อาการปลาเมื่อปลามาโดนเหยื่อนะครับ มาโดนเบ็ด หรือปลากินเนี่ยนะครับ อาการจะออกง่ายกว่า ไม้ตายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ อาการเมื่อปลากินมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ balance แตะนะครับ เดี๋ยวจะตกให้ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ ผมจะยังไม่สับ ปลาให้ได้รับชมนะครับ แต่อยากให้ดูว่า เมื่อมันกินปุ๊บอาการจะเป็นอาการแบบนี้เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับเนี่ยเมื่อสักครู่นี้สับได้เลย นะครับ สับได้เลย ปึ๊บเข้ามาแล้วครับ เห็นไหมครับตึ๊ก เข้ามาเล่นเหยื่อแล้ว จึ๊กซึบสับครับนี่จังหวะหนึ่งนะครับนี่ครับตอกลงไปครับ สับเลยครับ นี่ครับ นี่ จึ๊กซึบสับครับนี่จังหวะหนึ่งนะครับนี่ครับตอกลงไปครับ สับเลยครับ นี่ครับ นี่ โอเคครับส่วนข้อดีและก็ข้อเสียอย่างที่พูดเอาไว้ในช่วงท้ายไอ้ช่วงต้นคลิปที่บอกว่า จะมาบอกนะครับ ข้อดีก็คือ มันส่งผลอาการเนี่ยจะส่งผลต่อทุ่นเนี่ยได้ดีมากนะครับอาการของทุ่นเนี่ย จะไวมากนะครับ ทำให้เรานั้นนะครับมีโอกาสสับได้ตัวเนี่ยไวมากนะครับแค่ปลาเข้ามาเสียสีเสียสายหรือเข้ามาสีสายเนี่ยนะครับหรือแค่มา เป่าอากาศใส่ตัวเหยื่อเนี่ยนะครับ แค่มันมากระพือเป่าอากาศเนี่ยนะครับทุ่นก็จะออกแล้วนะครับอาการทุ่นก็จะออกแล้วนะครับ คือง่ายๆหลักๆเลยนะครับบอกง่ายๆเลย อาการต่อทุ่นเนี่ยดีมากนะครับ อาการจะดีมากต่อมานะครับข้อเสียนะครับข้อเสียผมจะพูดเป็นภาพรวมนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีกี่ข้อเสียแต่คือจะพูดเป็นภาพรวมนะครับข้อเสียก็คือ ถ้าปลามาซีเสียสายเนี่ยนะครับหรือปลาเข้ามาสีสายเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้เราหลอนนะครับบอกไว้เลยเราจะหลอนนะครับเราจะหลอนแต่อาการกินก็ได้แนะนำให้ดูไปแล้วนะครับเพื่อจะเป็นอาการไหลลงนะครับตอกแบบตึ๊กตึ๊กแล้วไหลลงนะครับนั่นคืออาการกินนะครับมันจะทำให้เราหลอนแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลต่อ อาการของทุ่นทั้งหมดเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับไล่ปลาเล็กออกไปนะครับแล้วเราก็จะได้ปลาใหญ่เพราะว่าปลาใหญ่เข้ามาเป่าเป่าหรือเซียเซียแล้วก็ให้จนเหยื่อได้ขนาดมันก็จะดูดปุ๊บนะครับแล้วก็จะวิ่งลงไปเลยนะครับก็ข้อเสียก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ สำหรับ นานะท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้ามารับชมแล้วก็เห็นคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับก็สามารถ นำไปปรับใช้นะครับสำหรับนานาที่เป็นมือโปรแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็เข้ามาให้คำแนะนำนะครับติชมได้นะครับผมไม่ปิดโอกาสและก็ไม่เคยลบ คอมเมนต์ที่ไม่ดีออกเลยนะครับผมก็จะเปิดเอาไว้อย่างนั้นแหละนะครับถ้าใครเข้ามาคอมเมนต์อะไรแบบไหนผมก็จะเปิดไว้แบบนั้นนะครับให้ได้รับชมกันก็มาให้ความรู้องค์ความรู้ต่อไปสำหรับนานาที่เข้ามารับชมใหม่นะครับที่เข้ามารับชมใหม่แล้วอยากจะตก balance แตะนะครับลองเลยนะครับถ้าตก balance แตะยังไงก็ได้ตัวนะครับ แล้วก็พยายามออกหมายบ่อยๆนะครับ ออกหมายบ่อยๆแล้วก็หัดผูกเชือกผูกสาย หัดผูกอะไรแบบเนี้ยนะครับ ออกบ่อยๆนะครับ มันจะชำนาญไปเองนะครับ ไม่มีใครเก่งเกินกว่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้าบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดไลค์ถ้าเห็น องค์ความรู้นี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์อีกครั้งครับ กดติดตามด้วยนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ฝากบ่อริมนาเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมา เล่นที่บ่อริมนามาสับแล้วก็ซื้อปลาออกนะครับ ชั่งออกโลละ 50 บาทก็มาได้นะครับ ปลาเยอะด้วยนะครับ ปลาตัวสวยๆเลยนะครับ ลงปลาตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญป้าใจดีด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้น้าบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลานานาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาครับ บ๊ายบายครับ